หญ้าสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ อืมบักหัวโต น่ารัก นี่ตัวนี้อ้วน อืมใหญ่มามองนี้แล้ว เอามาแล้วเพื่อนๆเอามาเพาะเห็ด นี่ ฟืนก็ได้วันละหนึ่งข้าว อันนี้ก็จะเอามาปกหญ้าไม่ให้มันโป่ง แล้วเห็ดก็จะเกิด แล้วก็เอาขุดดินตรงที่มันมีเชื้อเห็ดมาเทไว้ ก็ดูใน YouTube ที่เขาเพาะ แล้วก็พอฝนมามันก็จะมีเห็ดขึ้นมา ว่าไอ้เชื้อเห็ดขมเรา ใช้ใบยูคาอยู่แล้ว เนาะ วันละล้อวันละล้อ ดูมันได้ค่ะนี่สิ อะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ค้นหาฉันชอบ อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นมันสิเป็นหญ้าหนาม ลกจังไดมันกับปงมันกับบ่ตาย มันกับบ่ตายคือเก่าก็เลยว่าจะเอาใบยูคามาโพะเพื่อที่สิบ่ให้มันปงให้มันตายมันมาทับมันเลยไหม แล้วเห็ดก็จะเกิดขึ้นมาเนาะ โอเคไหม โอเคบักนาว เฮ้ยหมาออกมาเยอะ เจ็บคอเพื่อนๆ สองตัวนี้ก็จะวิ่งมาดู ช่วยทำหน่อยเร็วช่วยขนหน่อย เร็วช่วยขนลง โอ้โหแม่จะทำอะไรวะ งง เอาฟืนลงก่อนลูกมา ฟืนลงก่อนเนาะ มาช่วยแม่เตี้ยมาช่วยแม่มา เตี้ยอยากช่วยมากเลย เอามานี่มา อย่าไปยืนตรงนั้นลูกนี่มาเก็บช่วยหน่อยเร็ว เอามาขอนก่อน โอเค เพาะเห็ดก่อน